สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมพามาแนะนำรถ รีโว่หัวเดี่ยว ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ ล็อตนี้เข้ามาที่โกดังบางนา ประมาณ สิบ คันนะครับผม ทุกๆคันเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ทุกคันนะ เกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับ หน้าหมูป่านะครับผม มาพร้อมกับมีเนียมตู้ทึบนะ เปิดด้านท้าย เปิดได้เฉพาะด้านท้ายนะครับผม นี่ นี่นะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ล็อตนี้เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็คือคันที่แซมขยับออกมาเดินหน้านี้นะ อย่างคันแรกคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะ ส่วนคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะ รถยังไม่ปรับสภาพนะ เท่าที่แซมดูแล้วโครงสร้างสวยทุกคันนะ น็อตเดิมทุกคันนะครับผมนี่ อะไรเดิมๆทุกคันเช่นกันนะ คานสวยเหมือนกันนะครับ นี่ นี่นะครับผม เป็นเหมือนกันทุกคันนะครับผม ยังไม่ปรับสภาพทั้งล็อตนะ อย่างคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะ นี่ตัวนี้นะครับผม มา มาให้ดูสำเนาเล่มหน่อย
น่าจะเป็นตัวเตี้ยครับ เป็นปีสิบ
นี่
นะเป็นปีสิบเก้าสีขาว
นี่ สำเนาเล่มปี สองพันยี่สิบ นะครับผม กทนี้ เจ็ดสามศูนย์หนึ่ง นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี อย่างเจ้าคันนี้เลขไมล์แสนสองนะ ให้ดูนะ นี่นะ เดิมๆนะครับผม รองพื้นเดิมๆนะครับ นี่เดิมๆ นี่นะ คานก็เดิมๆนะครับ ตัว L นะครับ อันนี้ตัว R นะครับผม เนี่ยหัวน็อตสวยนะครับ นี่ ฝาเดิมฝาโตต้านะครับผมอ่ะ ดูแก้มหน่อยนะแก้มสวย มาเดี๋ยวลองดูด้านท้ายหน่อย นี่นะครับ ด้านท้ายก็เปิดได้ด้านซ้ายด้านขวานะครับ อ่าเปิดให้ดูก่อน นี่ เนี่ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ความสูงน่าจะประมาณสองเมตรสองนะ ความสูงนะครับผม เป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม เปิดได้เฉพาะด้านซ้ายด้านขวานะครับผม นี่นะ มาประมาณนี้นะ ลองดูคันนี้ก่อนเนี่ย นี่นะ คันนี้คือเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม ต้องนำไปปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ต่อมาคันนี้ครับเจ็ดแปดเจ็ดสองแปดศูนย์ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะ อ่า ดู เนี่ยสวยเช่นกันนะครับผม สวยๆเช่นกันนะ นี่ สวยๆเช่นกันเออแซมลืมให้ดูภายในเลยเดี๋ยวให้ดูภายในก่อน นี่ภายในคันนี้เบาะเบอร์ยังสวยอยู่นะครับ แสนสองหมื่นกิโลเมตรนะเลขไมล์คันนี้นะเป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับแต่ไม่มีกล้องหลังนะไม่มีกล้องหลังนะ นี่ นี่มา สวยๆนะต่อมาคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะนี่ นี่ก็สวยนะครับผมหัวนั้นก็สวย นะครับ โครงสร้างด้านในสวยงามเช่นกันนะ นี่ สวยนะดู นะครับนี่ก็สวยนะ นี่นะ สวย เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันกิโลเมตรนะครับผม รถตู้เข้ามาเยอะเลยนะ มาต่อมาคันนี้ครับกทเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดนะครับผมเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตร เนี่ยหัวน็อตไม่ขยับทุกคันเลยนะครับผม สวยทุกคันนะครับ นี่ นี่นะเห็นไหมสวยๆเลย ตัว L นะครับเนี่ย นี่ นี่สวยนะครับผมส่วนภายในมันก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ เนี่ยอย่างบางคันก็เบาะก็อาจจะขาดอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไป แซม recheck แล้วนะครับทุกคัน มีกุญแจรีโมทให้หนึ่งดอกนะครับผม ต่อมาคันนี้ครับเจ็ดสองแปดสาม คันนี้ไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะโอ้คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ยคันนี้สวยใช้ได้เบาะเบาะดูดี นะเบาะดูดีนะครับผม สวยๆสวยๆนะครับสวยๆ นี่นะ นี่ แก้มเกิมก็สวยนะครับ นี่ สวยงามอยู่ mark ต่างๆนะครับตัว L สติกเกอร์ mark สวยๆหัวน็อตสวยๆนะครับ นี่ก็สวยนะครับชัดเจนนะ สวย นี่นะ นะ ต่อมากทนี่ครับเจ็ดสามศูนย์ห้าเลขไมล์หนึ่งแสน แปดหมื่นสี่พันนะ แต่ว่าแซมคิดว่าคันนี้เสียงมันแปลกๆเนาะเนี่ยฟังเสียง เสียงมันดูหอนๆยังไงไม่รู้ นะ เอาเป็นว่าคันนี้ก็ ลองมาดูก่อนก็ได้เนาะว่ามันเกิดจากอะไรเนาะแต่ว่าหัวเหอสวยเหมือนกันเนี่ยหัวน็อตสวยเหมือนกัน นะครับ นี่นะ ค่ะ นี่นะ แล้วก็คันสุดท้ายคันนี้เลขไมล์สองแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรนะสำหรับคันนี้ นี่คันนี้ปกติเสียงดี นี่นะสวย นะครับสีรองพื้นต้องไม่เงานะครับไม่เงานะ นี่ สวยๆนะ นี่ นี่นะ หัวน็อตสวยนะครับผม นี่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรนะคันนี้เบาะขาดนะครับผมเบาะขาดนะ ทุกคันนะครับรถเดียวกันปีสองพันยี่สิบทุกคันนะ เลขไมล์เริ่มต้น หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมสำหรับรถนี้นะ ปียี่สิบเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะ รถเพิ่งเข้านะเดี๋ยวราคามาแล้วแจ้งใต้หลักใต้หลักใต้แจ้งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับสำหรับราคานะ รอนิดนึงรอนิดนึงนะ นี่นะรอนิดนึงนะ ประมาณเก้าคันถึงสิบคันนะล็อตนี้นะคันนี้หากุญแจไม่เจอนะเลขไมล์หนึ่งแสน ห้าหมื่นนะสำหรับล็อตนี้นะครับผมนี่นะ ใครสนใจโทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ